มาซามิ ทากิ กุนซือชาวญี่ปุ่นของระยอง เอฟซี สั่งลูกทีมหยุดการฝึกซ้อมชั่วคราว จนกว่าสโมสรจะจ่ายเงินเดือนนักเตะที่ค้างมากกว่า สอง เดือนแล้ว โค้ชชาวญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า ผมหยุดซ้อมแล้ว นี่คือความจริง งานของผมคือการพาทีมชนะ ด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องจัดลำดับความสำคัญ เนื่องจากนักเตะมีความเครียดหลังจากไม่ได้รับเงินเดือน และสอบถามไปยังทีม แต่นี่ไม่ใช่ความขัดแย้งกับสโมสร เป็นการพูดคุยแบบประนีประนอม สถานการณ์ทางการเงินของสโมสรกำลังประสบกับความยากลำบาก แม้ผมจะเข้าใจ แต่นักเตะก็มีชีวิต ผมต้องสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อที่พวกเขาจะพร้อมเล่นอีกครั้ง เรากำลังรอเงินสนับสนุนจากการถ่ายทอดสดฟุตบอล และเงินสนับสนุนอื่นๆที่เข้ามา ความจริงเราต้องการฝึกซ้อม แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพ ผมขอความเข้าใจจากผู้สนับสนุนทุกคน สำหรับมาซามิ ทากิ ถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของระยอง เอฟซี เพื่อเข้ามากู้สถานการณ์ของทีม ภารกิจพาทีมหนีพื้นที่โซนตกชั้น และผลงานก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถเอาชนะได้ทั้งสุโขทัย เอฟซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ด